วันนี้วันที่ 26 เนาะ กันยายน 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เนาะ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะ ฝนปลายฝนต้นหนาวเนาะ น้ำก็จะล้น เนี่ย โบราณก็บอกว่าปลากำลังจะ พัดพาลงไปสู่หนองที่ลึกที่ใหญ่เนาะ เป็นธรรมชาติ เนาะ ส่วน โลกก็เป็นไปตามธรรมชาติหมุนเวียนกัน เนาะ ร้อนร้อนร้อนมั่งหนาวมั่ง ฝนมั่งเนาะ อยู่กับร้อนให้เป็นอยู่กับเย็นให้ได้นี่เรียกว่า อยู่ด้วยความมีอุเบกขาธรรมเนาะรู้ทัน รู้ทันรู้ทันอยู่แบบมีสติเนาะ ช่วงนี้เนาะฝนก็ตกลงมา พายุอะไรก็ไม่รู้เชื่อ เนาะ บัวลอยเนาะไข่หวาน เนาะ เอา เพราะฉะนั้นเอา อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเนาะเกิดเป็นคนมาถึงทีก็ตายเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวมันเนาะ อยู่กับร้อนให้เป็นอยู่กับเย็นให้ได้เนาะ แต่อย่านิ่งนอนใจในกิเลสตัณหา นี่เร่งเล่มฝึกสติฝึกปัญญาเพื่อชำระกิเลสตัณหาตัวเองเนาะ ให้สิ้นไปนำเอาศีลเอาธรรมเอาความดีงามขึ้นมาเนาะ มาทำมาสร้าง นะ ส่วนหลวงตาก็ มีงานวันนี้หลังจาก เขาบอกเมื่อกี้ตำรวจก็มาตามให้ไปโรงพักแล้วเนาะ บอกให้กูกินข้าวก่อนเนาะก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหา <laughs> วันนี้เป็นวันเกษียณ วันเกษียณตำรวจเนาะ ช่องเมฆเราเนาะเขาอยากให้หลวงตาไปให้ พรไปเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลว่างั้นเถอะเอา ถือว่าให้กูกินข้าวก่อนเนาะค่อยไปก็ได้เนาะ ฝนก็ตกเขาบอกเขาจัดที่ไม่ให้โดนฝนหรอกเขาว่าเงี้ย เอาไปก็ไป เนาะ สำหรับพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เราจะเดินทางไป ที่วารินชำราบก่อนเนาะที่ทางรถไฟ ซึ่งมหาวิทยาลัยม.อุบลเนาะนิมนต์หลวงตาไปเปิด พิพิธภัณฑ์เนาะ ที่อำเภอวารินชำราบ เนาะ หลังจากนั้นหลวงตาก็จะเดินทางต่อไปที่ เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการเพื่อจะไปรวมพลคนรักชาติ ระลึก วีรกรรมทหารกล้า108 ปีของธงไตรรงค์เราเนาะครบ108 ปีเนาะ ก็ไปเจอกันที่เมืองโบราณเนาะ สมุทรปราการเนาะมีอะไรไหมน็อต เปิดโอกาสให้ถามสัก 2-3 ข้อเอา หาเรื่องดูสิ
ขอโอกาสเป็นคำถามทางบ้านนะครับ จากคุณโดมเมืองสิงห์ครับ หลวงตาครับทำไมหลวงตาถึงไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าในเมื่อหลวงตา เพียงครองธาตุขันธ์ละกิเลสละสังโยชน์ไม่มีอุปทานเพราะหลวงตาดับอุปทานขันธ์แล้วเมื่อ14 กุมภาสาธุครับ
สาธุแต่งตั้งกูอีกแล้ว เนาะเอาเป็นก็เป็นเป็นอะไรก็ได้เนาะขออย่าเป็นรัฐมนตรีก็แล้วกันช่วงนี้ เนาะ เนาะ คนที่ชอบก็บอกเป็นคนที่ไม่ชอบก็บอกเป็นอย่างหนึ่งเนาะ เนื้อแท้เราหลวงตาไม่เคยเป็นอะไรหรอกเป็นพระแก่ๆองค์หนึ่งนี่แหละเนาะ ก็ขออนุโมทนาถ้ามีจิตใจ ที่มีศรัทธาเนาะ
คำถามจากคุณนิพนธ์ครับสอบถามครับเวลาดูลมแล้วเกิดความกลัวกลัวลมหายใจขาดไปกลัวตายสงสัยว่ามันขาดไปแล้วจะเป็นยังไงเราควรจะทำยังไงต่อไปครับ
ลองตายดูเนาะมันอยู่ฟากตายลองตายดูเนาะไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว เนาะปล่อยให้มันตายไปซะเนาะ ความตายเนี่ยตายวันนี้ตายพรุ่งนี้ก็คุณค่าเท่ากันแล้วความตายนี่เนาะ เสมอกันเพราะความตายเหมือนกันเนาะแต่หลังจากการตายไม่รู้จะเสมอกันหรือเปล่าเนาะต้องไปดูที่กรรมแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะอย่าไปกลัวเลยเนาะหลวงตาเมื่อก่อนก็กลัวอย่างเงี้ยพอกลัวตรงนี้ลองตายดูยอมทิ้งดูเนาะ เพราะนั้นเราค่อยจะได้รู้เรื่องพวกนี้ว่าความตายมันเป็นยังไงเนาะสละเป็นสละตายไปเลยเนาะ นะ
ครับจากคุณโดมเมืองสิงห์ครับขอโอกาสครับดูลมอานาปานสติ ทำไมช่วยป้องกันการเป็นหวัดคัดจมูกได้ครับ
ได้แน่นอนหลวงตาก็บอกแล้วเป็นธรรมโอสถไง อานาปานสติเนี่ยเป็นยารักษาโรค รักษาโรคบางโรคได้ด้วยเนาะ เนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมโอสถเนาะ อย่าว่าจะเป็นโรคไข้หวัดเลยเนาะ โรคของกิเลสตัณหายังหายเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอานาปานสติถึงมีคุณประโยชน์มากเนาะ
จากคุณรตนาครับอยากสอบถามปฏิบัติโดยเฉพาะอานาปานสติประมาณ 1-2 ปีมีโรครุมเร้าโดยเฉพาะหัวกับตาไปหาหมอสาเหตุแปลกจะเกี่ยวกับการปฏิบัติไหมครับ
เกี่ยวเรียกว่าเป็นสภาวะเนาะ ซึ่งหลวงตาฝึกใหม่ๆก็เป็นเหมือนกันนี่แหละเนาะ เป็นอาการเดียวกันบางทีตาผ้ามัวบางทีหัวเนี่ย ตึงเนาะหน้าชาเนาะปวดหัว เป็นไข้อยู่บ่อยๆตัวร้อนแง่นะแต่ไปหาหมอไปเช็คแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะ เรียกว่าเป็นสภาวะเกี่ยวกับการภาวนาไม่ต้องไป กลัวไม่ต้องไปสนใจมันเนาะสาธุการ
จากคุณโผจากหลุมครับฝากถามหลวงตาครับ ทางศาสนาพุทธ มีมารชอบการชักจูงคนไปในทางที่ผิด มารมีจริงไหมครับหลวงตา
มีจริงทุกวันนี้ก็มีเห็นอยู่เนาะ มาตุคามมารวิกานางมารวิกาจินจายะก็ยังมีอยู่เนาะเห็นไหม ถ้าจะพูดถึงก็ ก๊อฟไงเนาะก๊อฟนี่ก็ถือว่าเป็นมารถ้าในภาษาธรรมเนาะ ล้วนมีกรรมต่อกันเนาะทุกวันนี้ก็เห็นไหม ศาสนาเราก็โดนกระทบกระเทียบเยอะแยะมากมายก็ถือว่าเป็นมารอย่างหนึ่งที่เราต้องเผชิญนะเป็นกรรมอย่างหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นมีอยู่ทุกเวลาทุกตลอดแล้วแหละมารนี้เนาะมารที่มีฤทธิ์ที่สำคัญที่สุดน่ากลัวที่สุดคือความคิดของเราเองเนาะไม่มีอะไรหลอกลวงเก่งเท่าความคิดของเราหรอกเนาะเอาวันนี้ก็ เอาอีกคำถาม
ครับช่วยถามหลวงตาหน่อยครับว่าการฝึกอานาปานสติกับฝึกสักแต่ว่ารู้เหมือนกันหรือต่างกันครับ
ฝึกสักแต่ว่ารู้เป็นความคิดหรือเปล่าเนาะเป็นการฝึกแต่ฝึกอนาปาก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันมีพลังงานมากกว่ากันมันสมบูรณ์แบบมากมากกว่ากันเนาะ ที่จริงเราก็สักแต่ว่ารู้คือรู้ว่ามันคิดรู้ว่ามันเป็นเวทนาแค่นั้นก็กลับมาสู่ลมก็คล้ายๆกันเนาะแต่อานาปานสติจะสมบูรณ์แบบกว่าเนาะ มีพลังงานกว่ามีความ มีอานิสงส์มากกว่าเนาะ วันนี้เนาะหลวงตาก็ขออนุโมทนากับเพื่อนๆที่ถามมาเนาะหวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะขอสาธุการด้วยธรรมเอาตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง สาธุ